สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดี สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ Hello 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 ทุกคนทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเยอะมากคนเยอะมากวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นเลย
ครับ มีความสุขมากครับ Happy Birthday ครับ ก็วันนี้นะครับได้เปิดตัวซีรีส์ เปิดตัวนิยาย Kidnap ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
ครับผม
ในใครได้ซื้อนิยายไปแล้วบ้าง
ใครซื้อใครซื้อ
แล้วก็อ่านจบแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่ง spoil เนื้อเรื่องนะครับ ก็อุบอิบไว้หน่อยนึง แล้วก็พออ่านเสร็จใช่ไหมมันจะมีภาพตามจินตนาการนะครับ ก็เดี๋ยวมารอให้คะแนนกันว่าในซีรีส์ที่ออกมาปุ๊บเนี่ย จะตรงกับจินตนาการที่คิดกันไว้ไหม
อืม
นะครับ แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่แล้ว <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว อันนี้คือยังไม่ได้อ่านตัวเล่มเหมือนกันผมก็จะกลับไปอ่านเหมือนกัน อยากรู้ว่าแบบอยากรู้ว่าที่พี่เขาเขียนมากับสิ่งที่เราเล่นลงไปมันคือแบบ เวเดียวกันหรือเปล่า
ใช่
ใช่แล้ว แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมทั้งตัวนิยายแล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะออนเลย
ครับผม ครับก็ปิดกล้องไปแล้วเนอะปิดกล้องไปแล้วด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำ post production ก็คือตัดต่อ ทำสีทำเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เร็วๆนี้ครับ
ครับผม
ได้ดูกันแน่นอนคิดเนี่ยฝากด้วยนะครับ แล้วก็อีกรอบนึงครับ ผมก็ฝากเล้งด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากเอ็นดูเล้งเยอะๆนะครับผมเล้งเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมาก อย่างที่ทุกคนพูดไปนะครับว่า เล้งไม่ท้อเลยเล้งสู้มาตลอดนะครับ แล้วก็จนวันนี้ผมแค่รู้สึกว่า เราได้ตัวงานที่ perfect ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ละ
ครับผม
ก็ นี่แหละครับ เครดิตยกให้เล้งด้วย
โอ้ไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับไม่ใช่ ผมคือ ผมจะแบบว่าไม่สามารถแบบว่าพัฒนามาได้ไกลขนาดนี้ถ้าแบบไม่มีเขาจริงๆ พูดจริงๆพูดจริงๆ <laughs> พูดจริงๆพูดจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ผมแบบพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆแล้วผมก็แบบดีใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือผมมีอย่างงี้ครับผมมี challenge ตั้งกับเล้งไว้ว่า เรื่องต่อไปที่มึงเล่นอ่ะ มึงต้องไม่เป็นตัวเองแล้วอะแล้วคนต้องไม่คิดว่าเพิ่งเล่นแค่เรื่องเดียว
อ่าฮะ
อันนี้คือ challenge ที่ผมให้กับเล้งว่าจบเรื่องนี้สิ่งที่เล้งต้องได้กลับไปคือ เรื่องหน้าถ้าเล้งมีโอกาสไปเล่นไม่ว่าจะเล่นกับผมหรือเล่นกับใครก็แล้วแต่ ต้องเป็น professional แล้ว
ว้า
นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะแบบส่งไปหาเขาใช่
ได้เลยเขาพูดกับผมตลอดว่าเออเรื่องเนี้ยโอเคนั่นนะเรื่องเนี้ยแบบกูเข้าใจมึงแต่ว่าเรื่องหน้าแบบมึงต้องโปรแล้วนะอะไรอย่างนี้
เฮ้ย แต่เกินคาดนะจะบอกให้
เฮ้ย
เกินคาดนะ
เล่าให้ฟังไหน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 สักไหนไหนอวยให้อวยหน่อยอวยหน่อยอวยหน่อย อวยหน่อยอวยหน่อยมันเกินคาดยังไงมันเกินคาดยังไง
เอาแบบความจริงเลยใช่ป่ะก็คือ
เอาความจริงมาเลย
แรกๆอ่ะยังไม่เห็นทิศทางเท่าไหร่ feel เหมือนว่าตอนที่ผมอ่านบทแรกๆครับเราก็จะมีจินตนาการไปแต่พอไปเริ่มทำงานกันแรกๆช่วงคิวแบบสัก
อ่าฮะ
ช่วงก่อน outing
อ่าฮะ
ยังไม่ get ว่าเฮ้ยคิวมินมันจะไปในกัน way ไหนแต่ด้วยซีนที่เขาเลือกมาถ่ายมันยังไม่ใช่ซีนหนักมากมันยังไม่ใช่ซีนที่ impact กับเนื้อเรื่องขนาดนั้น
อ่าฮะ
ก็เลยมีเวลาในการปรับจูนกันจนกระทั่งเชื่อผมไหมว่าเราถ่ายกันน่ะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4วันใช่ไหมครับเราก็จะว่างจันทร์อังคารพุธจันทร์อังคารพุธเล้งไปเรียน acting นี่คือสิ่งที่ ไม่รู้ว่าจะหาได้จากใครเหมือนกันนะ
น่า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 
จริงๆจันทร์อังคารพุธอ่ะถ่าย4วันติดเต็มเวลาแทนที่จะพักอ่ะไปเรียน acting แล้ววันพฤหัสกลับมาเจอกันสิ่งแรกที่ผมเห็นหลังจากช่วงผ่านช่วงคิวแรกไปปุ๊บ ไปทำอะไรมาวะทำไมตามึงแม่งโฟกัสทำไมแบบมันมีประกายอะไรออกมาแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็ค่อยๆกลมขึ้นจนพอเป็นเริ่มไปถึงช่วงกลางเริ่มกลายเป็นช่วงที่เราเริ่มเล่นกันแหละเริ่มสนุกในการทำงานแบบว่า get feel ไหมพอมันเริ่มทำได้มันจะกลายเป็นเริ่ม
อ่าฮะ
enjoy ที่จะแบบทำอะไรมากขึ้นจนพอมาเป็นช่วงท้ายพอมันจูนกันติดทุกอย่างทุกอย่างลงตัวกลายเป็นว่าเราเอาทุกอย่างไปเสิร์ฟผู้กำกับ
อ่า
แล้วประเด็นเลยคือความ ว้าวคือไอ้พวกฉาก NC อะครับ
End scene คืออะไรตอนแรกอะมีคน ตอนที่คุณไปฉี่นะมีคนถามว่า end scene ไปเข้าห้องน้ำ อุตส่าห์พยายามจะหาคำที่แบบโคตรจะสุภาพให้ฟังไปเข้าห้องน้ำ
ขอไป ครับก็คือพวกฉากนั้นอ่ะมันจะถูกถ่ายในช่วงหลังแล้วกลายเป็นว่า
ฮะ
อย่างที่เราอยากถ่ายทอดไปคือตัวละครจะมี meaning ของการถ่ายทอดฉากพวกนี้ในแต่ละครั้งถูกไหมแต่มันเป็นช่วงที่จูนกันติดแล้ว
อ่าฮะ
เขาสั่งคัดเราไม่เลิกแม่ง คือหมายถึงว่าด้วย mood ของตัวละครอะไรครับมันพาไปด้วยตัวเรื่องเนาะถ้ามีใครได้ลองอ่านแล้วก็จะเห็นว่า ใช่ไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในนิยายไปประมาณไหนแต่คิดว่าน่าจะไป ใช่ไหมน่าจะไปสุดเหมือนกันนะ ซึ่งในบทไม่ต่างกันเลยพี่
อ่า
ผมว่าไม่รู้ว่าเขาเอาคำจากในบทอะไปเขียนไว้ในนิยายหรือเปล่า ใช่
มันมีอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
ใช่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 คือในบทอะครับ ในบทละครมันจะมี description บอกว่าเป็นบทพูดใช่ไหม แล้วก็จะมี description บอกว่าคิวกำลังเดินไปที่ห้องนอนสมมติอย่างนี้ แล้วก็เขียนยาวๆๆๆๆไปอะในบทอะไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้เบาไปกว่าในนิยายเลย
<laughs>
ซึ่งเราในฐานะนักแสดงเราก็รู้สึกว่าเนี่ยคืองานที่เขาสั่งมา เราต้องทำไปส่งเขาเราต้องทำไปขายเขากลายเป็นว่าพอจูนติดอ่ะมันไม่ใช่ผมขายคนเดียวไง
อือหือ
นึกออกไหม มันไม่ใช่ผมขายคนเดียวไง สมมติผมอยากเล่นอันนี้ผมเล่นไปปุ๊บเล้งเซอร์ไพรส์เลยไม่รู้ผมกลับมา
อ่าฮะ <laughs>
แล้วผมก็เหวอนะ เออแบบขนลุกเลยแบบเฮ้ยมึงขนาดนี้เลยเหรอมึงแบบ cut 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 พอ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 รับแยบรับแยบอะไรอย่างเงี้ยครับฝากด้วยครับผม
อืม ใช่ครับ
ขี้แมลงวันนี่ไง
อ่ามันยังไงมันยังไง ก็ มีหมายถึงว่าพี่อยากได้ อะไรนะครับ จุบขี้แมลงวันหรือเปล่าเขาถาม รอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
เราไม่อยาก spoil เยอะ แต่ที่ได้เห็นมากับสิ่งที่ถ่ายไปค่อนข้างจะตรงกัน ค่อนข้างจะตรงกัน
อืม
รูปทุกรูปที่ อยู่ในหนังสือนิยายครับ มีที่เป็นรูปที่อยู่ในฉากจริงๆนึกออกไหมว่าในนิยายมันจะมีรูป
ใช่
เพราะว่าคิวรับ character คิวรวยมากรวยแบบรวยมาก แล้วเราก็คือเรื่องรถอ่ะมันเป็นแบบมีความเป็นปัจจัยใหญ่ในกองค่าใช้จ่ายมันเยอะใช่ไหมครับผมก็เลยอ่ะ เอาไปเลยเอาของผมไปอะไรอย่างเงี้ย
นี่ คิดหนักสปอนเซอร์บาย
ซึ่ งเหมาะมากนะพอเล้งยืนอยู่กับรถส้มเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบเรื่องนี้มึงซื้อต่อกูไปกูขาย กูอยากเปลี่ยนรถไปดิ
ก็คือเขาพูดกับผมตั้งแต่เขาพูดกับผมว่าเล้งเฮ้ยมึงเหมาะกับรถคันนี้นะตั้งแต่ มันเอามาวันแรกเลย ผมก็แบบ นี่มันรถในฝันมึงไม่ใช่เหรอวะ ผมก็แบบนี่มันรถในฝันมึงไม่ใช่เหรอวะมึงก็พูดอยู่ว่าเนี่ยคันนี้แบบเชี่ยมัน the dream car กูเลยเอามาให้ผมพิงยืนพิงๆอยู่นิดเดียวจะขายให้แล้ว <laughs> อ่ะใจดีมากเขาเอา รถที่บ้านเกือบทุกคันอ่ะมาให้กองถ่ายใช้หมดเลยนะครับ
ไม่ไงเราก็เอาสิ่งที่เรารักอะแชร์กันนึกออกไหมเออเราก็แชร์กัน
อ่าฮะ เห็นหรือยังว่าใครรวยกับคุณหนูคิว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ฉากอย่างนั้นไม่ได้มีแค่การลดหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ ใช่
มันมีทุกอย่างที่ เอ้ยปัจจัยธรรมดามันก็สำคัญนะเช่นฉากธรรมดาธรรมดาการเจอกันครั้งแรกที่ก็ว้าวเหมือนกัน เฮ้ยอย่าขำดิไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ ใครขำเพื่อนผมใครขำเพื่อนผมใครขำเพื่อนผม
ใช่ใช่คือเอางี้เราอ่ะไม่ได้เน้นแค่ฉากอย่างนั้นทุกฉากที
อือหือ่
มันถูกผ่านการทำมาไม่ว่าจะเป็นแค่เดินตามกัน
อ่าฮะ
หรือว่าอะไรเงี้ยทุกอย่างต้องมีความหมายทุกอย่างต้องมี meaning ใช่ครับจะไม่ปล่อยซีนแห้งเพราะฉะนั้นไม่ว่า dynamic จะขึ้นหรือมันจะลงอ่ะ มันจะมี meaning ทั้งหมดแล้วมันจะโยงกันเป็นเรื่องเดียว
ก็ว่าทำไมถึงหน้าตึงทุกซีนเลย <laughs> ล้อเล่น
หน้าตึงเหรอตึงไหมคุณหน้าตึงไหม
หน้าหล่อหน้าหล่อชอบไปดูอันนี้คือผมอะชอบไปดูเขาที่หน้ามอนิเตอร์มากเพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบโอ้โหพออยู่ในหน้ามอนิเตอร์นี่คือแบบโอ้โห หล่อเวอร์หล่อเวอร์
ชอบมองหน้ากูหน้ามอ
ใช่แล้ว
แล้วก็ชอบมองหน้ากูอย่างนี้เหรอ
ชอบสิครับชอบสิครับผม อย่ามาหยอดกัน
คือเข้าใจว่า ไอ้เล้งอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบ ใช้คำว่าแบบ feel แบบอวยยศแบบชม แล้วชอบมาชมผมต่อหน้าคนอื่นแล้วแบบ get ป่ะ ว่ากูไม่เคยอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นแล้วแบบกูทำตัวไม่ถูกเนี่ย
อ่าเขาทำตัวไม่ถูกเขาทำตัวไม่ถูกแต่ว่า ผมอะไม่ได้ชมอย่างนี้ทุกคนนะผมไม่ได้ชมอย่างนี้ทุกคนเขาอะเป็นคนที่ผมมองว่าหล่อจริงๆหนึ่งคน
เพราะมึงไม่คุยกับเขา
<laughs> ไปมา
ชอบเล่นเล่นเล่น
แต่ว่าชอบไปดูเขาหน้ามอนิเตอร์จริงนะ
ไม่ใช่
รอดู
ดู acting ดู
acting ดูแบบสายตา อะไรอย่างนี้
โอเค
จนหลังๆผมเริ่มแบบเริ่มเก๊กตามเริ่มเก๊กหามุมตามนะ
กูไม่ได้เก๊ก มันเป็นมัน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ไม่มีบ้างมีบ้างมีนิดหนึ่งมันจะมีแบบอันนี้แบบวิชามานิดหนึ่ง feel แบบเวลาท้ายซีนนะครับสมมติว่ากล้องมันยังรับหน้าเราอยู่แต่ตัวเล้งเดินออกไปแล้ว
ๆอันไหนยังไงไหนยังไงสมมติเป็นกล้อง
สมมติว่า feel ทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเดินออกไปแล้วกล้องมันรับหน้าผมอยู่มันก็จะต้องเป็น feel แบบ นิดนึงแต่เราอ่ะคือเรายังอยู่ใน character นึกออกปะแต่เราจะรู้อยู่ในใจว่าเนี่ยมันคือเก๊กซีนละ
นี
มันคือช่วงเวลาเก๊กหล่อละหน้ามุมไหนนะเข้ากับกล้องที่สุด
่ ก็ว่าก็ว่า
ไม่ มันมีบ้างแบบซีนแบบขำๆอะไรเงี้ยที่ไม่ได้แบบ dynamic เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวก็มีในซีรีส์เต็มเลยไปรอดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวได้เห็นในซีรีส์ไง
เดี๋ยวให้เขาตัดออกให้หมดเลยเงี้ยไม่เอาละ <laughs> ใช่ใช่แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็ดีใจมากคือ เล้งจากศูนย์ใช่ไหมว่าศูนย์ในที่นี้คืออาจจะเคยเห็นมีใครอาจจะเคยเห็นเล้งผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรเงี้ยที่ผมบอกเป็น pop star หรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องการแสดงเรื่องการทำงานเป็นศูนย์เลย
อ่าฮะ
มากองถ่ายครั้งแรกเพิ่งเจอบรรยากาศจริงจังเข้าทุกซีนวันแรกแต่เป็นคนที่จัดการกับบรรยากาศทุกอย่างได้ดีไม่ว่าจะโดนแกล้งกี่ครั้งหรือว่า โดนบีฟอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเขายิ้มรับแต่ไม่ได้ยิ้มแบบ ครับพี่ครับพี่แต่เป็นยิ้มแบบครับพี่ผมเข้าใจครับพี่เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวผมลองทำให้แต่งง <laughs> คือ
ก็หลังๆเขาแบบไปคุยกันว่านี่เล้งมันโอเคที่นี่เล้งที่มันบอกว่ามันเข้าใจเนี่ยมันเข้าใจจริงกันมันเข้าใจจริงป่ะ
ใช่เข้าจริงเข้าใจจริงว่า
พี่เขาแบบคุยกัน
ใช่ คือเข้าใจแหละแต่ก็จะเข้าใจในมุมเล้งจนค่อยๆผ่านคิวมาอย่างที่ผมบอกพอผ่านเวลามาแล้ว
ใช่
skill เพิ่มขึ้นเริ่มรู้มุมเริ่มรู้ dynamic อะไรเงี้ยมากขึ้นครับก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมันกลายเป็นลงตัว
อ่าฮะ
แล้วก็นั่นแหละ feel good มากๆใช่ครับ
ใช่แล้ว มีความสุขมากๆครับแบบว่าแบบช่วงหลังๆแบบพอแบบเหมือนสัก คิวประมาณสักหกเจ็ด
ตั้งแต่ 6สักตั้งแต่6เป็นต้นไป
เป็นต้น เป็นต้นไปอ่ะเริ่มแบบโอเคเริ่มแบบเราเริ่มแบบสบายตัวขึ้นแล้วแล้วคราวนี้มันก็เลยแบบโหบรรยากาศมันก็จะสนุกมาก
ใช่ ใช่ มันกลายเป็นว่าเอาพอบทบางอันที่บทมันยาวมันเลยกลายเป็นอุปสรรคเรื่องอย่างนั้นแทนและ
ใช่แล้ว
เรื่องการจำและเรื่องอะไรอย่างอื่นแล้วแต่เรื่องเคมีหรือเรื่องพื้นฐานของ feel แบบชีวิตมนุษย์อ่ะ
อ่าฮะ
สามารถถ่ายทอดมาได้แล้วก็ รับรองครับดีครับมั่นใจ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 
เฮ้ย รับรองรับรอง
มั่นใจมากครับ
มีคนจริงเหรอ
ผมมั่นใจ
ก็ผมก็แบบเออเป็นเรื่องแรกของผมก็คือแบบผมไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงมีอะไรผมก็จะแบบเฮ้ยโอมมึงว่าเป็นไงบ้างวะเพราะว่า ของผมคือไม่มีอะไรเปรียบเทียบเลยนะ ไม่รู้จะไปเทียบกับอะไรดีหรือว่าไม่ดีไม่รู้เทียบกับอะไรผมก็เลยแบบ
มึงไม่ต้องเทียบกับอะไรมึงแข่งกับตัวเอง
มา
ทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานแค่นี้พอแล้วเว้ย
อ่า
ซึ่งมั่นใจเพราะว่าทุกที่ผ่านมาทั้งหมด28คิวพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนทุกคนเต็มที่หมดเลยไม่มีใครแบบ ขี้เกียจไม่มีใครแบบง่วงไม่มีใครแบบปล่อยซึมแบบเอ้ยอันนี้ไม่เอาวันนี้แบบสบายๆโยนไม่เอาไม่เอาอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ครับผมใช่ใช่นี่จริงจังไม่ได้เลยดิผมอะ
<laughs> มีใครอยากมี
จริงจังไม่ได้เลยดิ
ใครอยากรู้เรื่องอื่นอีกไหมครับ
อะไรประมาณนั้นครับ ฝากด้วยนะเป็นงานที่ตั้งใจทำมากๆเลยครับก็ทุ่มทุกอย่างทั้งกายใจ
ใช่แล้วครับ
ครับผมลดด้วยครับ
<laughs> สนุกมากก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม
โกลเด้นยังฉี่ไม่เป็นที่เลยครับตอนนี้ โกลเด้นไปฮิวใจไปฮิวใจไปฮิวใจแบบเวลาโกลเด้นอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วพอทุกคนถ่ายเสร็จกลับมาก็จะเจอน้องวิ่งเข้าหาก็เป็นแบบฮิวใจไงใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนแบบเพิ่มสีสันในกองก็คือแบบ
ใช่เพิ่มสีสันในกองก็คือป่วนแหละ
<laughs>
ใช่ครับ อะไรนะครับ ไม่ครับผมมันสอนจริงจังนะครับ ห้ามฉี่แล้ว ใช่แล้วไงก็ฝากด้วยนะครับ Kidnap รับจ้างรักนะครับ อยากฝากยังไงไหนพูดเลย
ก็ฝาก Kidnap ครับผมรับจ้างรักนะครับทั้งนิยายแล้วก็ซีรีส์เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบผลงานที่แบบพวกเราทั้งทีมตัวเรา ทุกคนอะไรเงี้ยแบบว่า เต็มที่กันมากๆแล้วก็แบบตั้งใจกันมากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็อยากดูเหมือนกันผมก็อยากดูเหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง
อยากเห็นมากๆครับ
ใช่แล้วครับผม
มีหลายอย่างมีหลายๆอย่างที่พวกเราได้ขายลงไปหรือว่าได้ทำกันไปอย่างเต็มที่
เตียงหมอนแตกได้เลยจริงๆนะ
เฮ้ย แต่ก็ไม่รู้สิ คือถ้าสมมติว่าเขากล้าปล่อยนิยายออกมาก่อนขนาดเนี้ย แปลว่างานมันก็ต้องระดับนึงว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยแต่เมื่อกี้แบบแอบไปเห็นแบบในนิยายแบบบางประโยคที่แบบเขาเขียนมาในนิยายที่เป็นแบบ dialogue มินคิวพูดกันอ่ะมันคือประโยคที่เรา
เออ
improvise กันเลย
จริงปะ
จริง
เหรอ
นิดนึง อันนี้พูดจริง
เดี๋ยวกลับไปอ่านยังไม่ได้ดูเลย
จริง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 
เหรอ
ใช
เฮ้ยฝากด้วยนะ
่
ได้ครับ ไงก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ
ครับผมคนเยอะมากเลยขอบคุณมากๆนะครับผม
ขออนุญาตได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมคนเยอะมากๆเลย
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ขออนุญาตบอกนิดนึงว่าวิ่งวันแม่ผมไม่ได้ไปนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบ ใช่ เพราะว่าเวลาขยับครับก็เลยไม่ได้ไป
ไปแล้วนะครับผมทุกคนขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณครับ